กลับสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video เรื่องราวของสองสาวแวมไพร์สุดซี้ที่ใช้ชีวิตอย่างเช่นแวมไพร์ทั่วไป ต่อมามีเหตุการณ์ต่างๆ เข้ามาเปลี่ยนชีวิตพวกเธอไปตลอดกาล เหตุการณ์นั้นจะเป็นอย่างไร และเรื่องราวจะสนุกวุ่นวายขนาดไหน มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ กับการสปอยหนังเรื่อง Vamps สาวแวมแอมรัก หนังเปิดมาจะเล่าเรื่องของกูดดี้แวมไพร์สาวสุดฮอต ในที่นี้เนี่ยจะเรียกแวมไพร์สั้นๆว่าแวมนะครับ กูดดี้ใช้ชีวิตเป็นอมตะในมหานครนิวยอร์กมาตั้งแต่ปี 1841 เรียกได้ว่าผ่านมาทุกยุคทุกสมัยกันเลยทีเดียว เธอกลายเป็นแวมไพร์ด้วยการถูกกัดจากแวมผู้ให้กำเนิด นามว่าซิสรัส กูดดี้เป็นแวมที่ค่อนข้างโลกสวยพอตัวเลยนะ เธอฝึกดื่มเลือดสัตว์แทนที่จะไปกัดมนุษย์ดื่มเลือด และแน่นอนครับ เป็นแวมเนี่ยก็มีเรี่ยวแรงได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น กูดดี้ใช้ชีวิตกลางคืนสุดแสนน่าเบื่อเรื่อยมา จนเวลาเริ่มผ่านไป เทคโนโลยีใหม่ๆได้เข้ามาทำให้ชีวิตกลางคืนของเธอนั้นสนุกมากขึ้น บวกกับที่สเตซี่แวมที่ถูกกัดโดยผู้ให้กำเนิดเดียวกันกับเธอได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา กูดดี้ไม่ได้บอกอายุจริงกับสเตซี่ทำให้กูดดี้และสเตซี่ได้เริ่มกลายเป็นเพื่อนซี้กัน ทั้งสองใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงด้วยกันตั้งแต่นั้นมา พวกเธอเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตไปเรียนมหาลัย ไปปาร์ตี้กับเพื่อนที่เป็นมนุษย์ และกูดดี้ก็ดีใจมากที่ได้มีเพื่อนมากมาย ในคืนหนึ่ง พวกเธอตื่นมาจากโลง แวมสาวทั้งสองก็ได้แต่งหน้าแต่งตัวเตรียมไปเรียนภาคค่ำและก็ได้เห็นว่ากูดดี้เนี่ยทาลิปสติกเลอะเทอะไปหมด เพราะแวมเนี่ยจะไม่สามารถเห็นเงาตัวเองในกระจกได้นั่นเอง ซึ่งก็แต่งหน้ากันสวยปิ๊ง กูดดี้และสเตซี่ก็พร้อมไปโรงเรียน และทั้งสองนั้นก็ไต่ลงตึกอย่างกับสไปเดอร์แมน จากนั้นพวกเธอก็แยกย้ายกันไปมหาลัย และก็ได้นัดเจอกันที่ทำงานหลังเลิกเรียน กูดดี้และสเตซี่ทำงานเป็นพนักงานกำจัดแมลงในบ้านครับ เมื่อถึงที่ทำงาน พวกเธอก็ต้องหาอะไรรองท้อง ก็เลยจับหนูมาซดเลือดสักหนึ่งอึกโคตรสยอง ทันใดนั่นเอง พวกเธอทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงเรียกของซิสลัสแวมผู้ให้กำเนิด ซึ่งพวกเธอนั้นก็เกิดอาการเซ็งสุดๆ พอรู้ว่าซิสลัสเนี่ยจะเรียกพวกเธอไปเพื่อใช้งานเรื่องไร้สาระ อย่างเช่นลองเสื้อผ้า เพราะว่านางเนี่ยไม่สามารถเห็นตัวเองในกระจกได้นั่นเอง และเราก็จะได้เห็นว่าซิสลัสเนี่ยเป็นแวมที่โหดพอตัวเลย เพราะเธอเนี่ยดื่มเลือดหนุ่มส่งพิซซ่าซะด้วย หลังจากทำงานให้ซิสลัสเรียบร้อย กูดดี้และสเตซี่ก็ได้ไปที่คลับแห่งหนึ่ง พวกเธอชอบวงร็อกเป็นชีวิตจิตใจ ระหว่างที่กำลังสนุกสนานกันอยู่นั้น วาดิม แวมหนุ่ม หน้าตาดูชั่วร้าย ก็ได้เข้ามาทักทายกูดดี้ วาดิมเนี่ยบอกว่าได้กลิ่นความเป็นแวมในตัวพวกเธอ และชวนพวกเธอเนี่ยไปหาเลือดกินด้วยกัน แต่พวกเธอเนี่ยก็ปฏิเสธ พร้อมบอกว่าพวกเธอเนี่ยไม่กินเลือดมนุษย์ และไม่ชอบให้ใครมาเรียกเธอว่าแวมไพร์ วาดิมได้ยินอย่างนั้นก็พูดกระแนะกระแหนพวกเธอ ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ควรดูแลซิสลัสให้ดี เพราะถ้าซิสลัสตายไปเนี่ยพวกเธอก็จะหมดสิ้น ซึ่งความเป็นอมตะและกลายเป็นมนุษย์ธรรมดา พวกเธอเนี่ยก็รับรู้แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจ จนวาดิมเนี่ยกลับไป พวกเธอเนี่ยก็ไปสนุกกันต่อ กูดดี้ก็ได้ไปเต้นรำที่หน้าเวที และได้สบตาเข้ากับมือกลองวงร็อก เธอไม่รอช้าส่งสายตาให้เขา และก็แยกกับสเตซี่เพื่อไปต่อกับมือกลองที่ห้อง และเมื่อไปถึงที่ห้องกูดดี้ก็เริ่มอยากจะบรรเลงเพลงรักเต็มที่แต่มือกลองสุดหล่อเนี่ยก็พูดไม่หยุดครับจนกูดดี้เนี่ยเริ่มเซ็งระหว่างที่พูดกูดดี้ก็ได้สังเกตว่ามีเลือดกำเดาไหลออกมาจากจมูกของมือกลองเธอก็พยายามห้ามใจแต่ก็อดไม่ไหวก็เลยเข้าไปดูดเลือดออกจากจมูกของมือกลองซึ่งก็ซีดเป็นไก่ต้มเลยทีเดียวมือกลองเนี่ยก็ตกใจช็อกมากกูดดี้เนี่ยจึงรีบวิ่งหนีออกจากห้อง เช้าวันต่อมาตำรวจก็ได้มาพบศพของหนุ่มส่งพิซซ่าที่ซิสลัสดูดเลือดไปเมื่อคืนและนักปราบแวมไพร์ก็ได้เข้ามาดูที่เกิดเหตุด้วย หนังตัดไปที่การประชุมของเหล่าแวมไพร์ที่จะให้แวมไพร์ทั้งหลายเนี่ยมาอัปเดตชีวิตเรื่องราวของตนเองเมื่อถึงตาสเตซี่เธอก็ได้เล่าให้ที่ประชุมฟังว่าเธอเคยเป็นมนุษย์ที่ติดยาและซิสลัสก็ได้กัดเธอแต่ได้กูดดี้เนี่ยช่วยพูดให้ซิสลัสเนี่ยคืนชีพให้เธออีกครั้งในฐานะแวมและเธอเนี่ยก็ดีใจมากที่ได้เป็นเพื่อนกับกูดดี้ เวลาต่อมาที่มหาลัยสเตซี่ได้พบกับโจอี้พวกเขาเรียนคลาสเดียวกันและต่างสนใจในตัวอีกฝ่ายแต่สเตซี่ก็ได้รับรู้ว่าโจอี้เป็นลูกชายของตระกูลนักปราบแวมไพร์ชื่อดังจากนามสกุลของเขาเธอเลือกที่จะไม่สนใจและเดทกับเขาต่อ ตัดไปที่กูดดี้ระหว่างที่เธอไปกำจัดแมลงในโรงพยาบาลเธอได้พบกับแดนนี่แฟนเก่าที่เธอเนี่ยเคยคบเมื่อหลายสิบปีก่อนเขามาเฝ้าภรรยาที่กำลังป่วยหนักเธอกับเขาเนี่ยได้สบตากันซึ่งแดนนี่เนี่ยก็จำเธอได้แต่ก็โชคดีที่กูดดี้เนี่ยหนีไปเกาะบนกำแพงได้ทันหนีโคตรพิสดาร ในวันหนึ่งระหว่างที่กูดดี้และสเตซี่กำลังทำงานแดนนี่ได้เข้ามาถามหาเธอและพวกเขาเนี่ยก็ได้พบกันแดนนี่เนี่ยตกใจมากที่กูดดี้เนี่ยดูไม่เปลี่ยนไปเลยแต่กูดดี้ก็ได้แก้ต่างไปว่าเธอนั้นชื่อซูซานและกูดดี้เนี่ยเป็นแม่ของเธอแดนนี่เนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากคุยกับเธอต่อและได้ให้เบอร์โทรศัพท์กับกูดดี้ไว้และก็ดูเหมือนว่าทั้งสองเนี่ยยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่ ทางด้านของสเตซี่ก็ได้ไปเดทกับโจอี้ที่บ้านหลังใหญ่ของพ่อแม่ของเขาหลังเลิกงานพวกเขาเนี่ยก็พูดคุยกันหวานซึ้งและกำลังจะลงมือสะเบลือหึ่มกันแต่พ่อแม่ของโจอี้เนี่ยก็ได้เปิดประตูเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อนสเตซี่เนี่ยก็เลยยกมือทักทายพ่อแม่นักปราบแวมไพร์ของโจอี้และก็ขอตัวกลับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้รู้ถึงความเย็นเฉียบของมือสเตซี่และนั่นก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มสงสัย ในเช้าวันต่อมาระหว่างที่กินมื้อแรกโจอี้ได้ถามพ่อของเขาว่าสเตซี่เนี่ยดูเป็นยังไงพ่อของเขาเนี่ยก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยผิวขาวซีดและเป็นแวมและยังห้ามไม่ให้โจอี้เนี่ยพบกับเธออีกโจอี้ได้ฟังนะก็หัวร้อนสุดขีดและบอกพ่อว่าพ่อเนี่ยเป็นบ้าไปแล้วใครที่นอนหลัง3 ทุ่มเนี่ยก็เป็นแวมไพร์ไปหมดในสายตาของพ่อนั่นสินะซึ่งพ่อลูกเนี่ยก็มีปากเสียงกันแม่ของเขาเนี่ยก็เข้ามาห้ามและเสนอให้โจอี้เนี่ยชวนสเตซี่มากินข้าวที่บ้านเพื่อพิสูจน์ว่าเธอเนี่ยเป็นแวมไพร์จริงหรือเปล่า และเมื่อถึงคืนวันนัดสเตซี่ก็ได้พยายามทาสีตัวให้เป็นสีแทนเพื่อตบตาพ่อของโจอี้แต่นั่นมันก็ดูไม่เป็นธรรมชาติเอามากๆก็เล่นพ่นสีสเปรย์ซะขนาดนั้นในระหว่างมื้ออาหารพ่อของโจอี้ก็พยายามจับผิดสเตซี่ด้วยการพูดยั่วโมโหเธอเรื่องแวมไพร์เอาซุปผสมกระเทียมให้เธอกินและเขานั้นก็มั่นใจว่าสเตซี่เนี่ยเป็นแวมไพร์อย่างแน่นอน ในคืนหนึ่งกูดดี้ได้เอาชุดออกมาลองเพื่อจะไปพบกับแดนนี่หนุ่มหล่อคนรักเก่าซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นคุณลุงไปซะแล้วนะกูดดี้ก็ได้ไปที่บ้านของแดนนี่และได้พูดคุยเรื่องความหลังเก่าๆของเขาและแม่ของเธอโดยที่ไม่รู้อะไรเลยว่ากำลังคุยกับเจ้าตัวอยู่เมื่อคุยกันไปได้สักพักแดนนี่ก็ได้นึกขึ้นได้ว่าเขาเนี่ยต้องไปเช่าหนังให้ภรรยาของเขาและกูดดี้ก็ได้อาสาจะไปด้วยแต่เรื่องไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นที่ร้านเช่าวิดีโอมีโจรตัวใหญ่ล่ำบึกเข้ามาปล้นในร้านทำให้ลุงที่เป็นโรคหัวใจตกใจจนเส้นเลือดสูบฉีดและล้มลงกูดดี้ก็ได้ช่วยเขาไว้ด้วยการกัดและดูดห้ามเลือดและการทำสะกดจิตลบความทรงจำทุกคนยกเว้นแดนนี่และก็ได้พาเขาออกจากร้านไปที่ร้านอาหารกูดดี้ก็ได้บอกความจริงกับแดนนี่ว่าเธอเนี่ยเป็นแวมไพร์และได้ให้เหตุผลว่าที่เธอทิ้งเขาไปเนี่ยเพราะไม่อยากขวางทางเขาเนื่องจากเราเนี่ยไม่สามารถรักกันได้แล้ว ทางด้านฝั่งของสเตซี่ที่อยู่กับโจอี้ที่บ้านของเขาพวกเขามีค่ำคืนที่แสนวิเศษด้วยกันหลังจากพลาดมาหลายครั้งครั้งนี้เนี่ยก็ได้เล่นผีผ้าห่มจริงๆสักทีเล่นเอาสมดแรงกันทั้งคู่ซึ่งทั้งสองนี่ก็เผลอหลับไปตื่นมาเนี่ยก็เกือบเช้าทำให้สเตซี่เนี่ยต้องรีบกลับก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นเธอเนี่ยไม่มีเวลาแล้วจึงเลือกใช้วิธีไต่ผนังไปอย่างเร็วยิ่งกว่ารถซุปเปอร์คาร์แถมยังมีการมาหันโบกมือทักทายแฟนอีกนะส่วนทางด้านโจอี้เนี่ยก็เห็นภาพนั้นเนี่ยก็ช็อกไปเลยเขาเนี่ยก็กลัวสเตซี่มากแต่เมื่อได้เจอกันที่มหาลัยก็ปรับความเข้าใจกันและโจอี้เนี่ยก็รับได้ที่เธอเนี่ยเป็นแวมไพร์พวกเขามีความสุขด้วยกัน โจอี้มาหาสเตซี่ที่บ้านเพื่อฉลองครบรอบวันเกิดอายุ 40 ปีให้เธอและได้เล่นจำจี้กันในโรงเรียกได้ว่ารักกันหวานชื่นกันเลยทีเดียวและทางด้านกูดดี้และแดนนี่เมื่อไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังพวกเขาก็ได้กลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ตัดไปที่ห้องประชุมของเหล่าแวมไพร์ที่กำลังปรึกษาหารือกันเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นกับพวกเขาเนื่องจากมีหมายศาลเรื่องภาษีมาที่บ้านและพวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่ไปศาลตอนกลางวันได้หากปล่อยไว้เนี่ยรัฐก็จะส่งคนมาที่บ้านและเหล่าแวมก็จะถูกสังหารโดยพ่อของโจอี้และทุกอย่างเนี่ยก็ย่อมมีทางออกกูดดี้เนี่ยก็เปิดดูปฏิทินของพวกเธอและพบว่าอีก2 สัปดาห์จะเกิดสุริยุปราคาพวกเขาเนี่ยจะได้ใช้เวลานั้นสะกดจิตผู้คนเพื่อลบและเปลี่ยนแปลงข้อมูลในศาล และแล้ววันปฏิบัติภารกิจก็มาถึงพวกแวมเนี่ยร่วมมือกับแดนนี่และทำให้ฐานข้อมูลทั้งหมดเนี่ยถูกลบไปในที่สุดและก็ได้จัดงานฉลองปาร์ตี้กันหลังจากนั้นกูดดี้ก็ได้เต้นรำและมีความสุขกับแดนนี่อีกครั้ง และไม่นานปัญหาใหม่นั้นก็ได้เกิดขึ้นซิสลัสได้กินเลือดคนเป็นจำนวนมากที่ย่านร้านอาหารจีนซึ่งข่าวนั้นก็แพร่กระจายออกไปทั่วนิวยอร์กทำให้แวมไพร์เนี่ยโดนหมายหัวระหว่างนั้นกูดดี้ก็ได้ไปปรึกษากับแวมคนหนึ่งเรื่องอาการป่วยของสเตซี่เขาบอกกับเธอว่าแวมเนี่ยไม่มีวันป่วยอาการของสเตซี่เนี่ยคืออาการของคนท้องและลูกในท้องเนี่ยก็ต้องตายถ้าเธอเนี่ยไม่ได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งวิธีเดียวที่ทำให้เธอรอดเนี่ยคือต้องฆ่าแวมผู้ให้กำเนิดซึ่งก็คือซิสลัสกูดดี้และสเตซี่ก็ได้พูดคุยกันเธอตกลงกันว่าจะหาทางทำให้เด็กรอดและพวกเธอทั้งคู่ก็จะได้กลับไปเป็นคนธรรมดามีอายุจริงตามปีที่พวกเธอเกิด ทางด้านของแดนนี่เขาได้ขอร้องให้กูดดี้ช่วยให้ภรรยาของเขาเนี่ยกลายเป็นแวมไพร์แต่กูดดี้เนี่ยก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยทำไม่ได้หรอกเพราะเธอเนี่ยไม่ดื่มเลือดมนุษย์เธอจึงขอให้วาดิมเนี่ยทำให้หลังจากที่ภรรยาของแดนนี่ฟื้นคืนชีพแดนนี่ก็ได้ขอบคุณกูดดี้ซึ่งกูดดี้เนี่ยก็ยินดีเพราะนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เธอจะทำให้อดีตคนรักได้ เวลาต่อมากูดดี้ได้เดินทางไปหาพ่อของโจอี้ที่บ้านพร้อมเล่าเรื่องที่สเตซี่ท้องกับลูกชายของเขาให้ฟังและได้ยื่นข้อเสนอว่าจะร่วมมือกับเขาฆ่าซิสลัสเพื่อให้หลานของพวกเขาเนี่ยมีชีวิตรอดเธอได้เปิดเผยเรื่องราวของเธอให้พ่อของโจอี้ฟังว่าเธอขอให้ซิสลัสทำให้เธอเนี่ยเป็นแวมไพร์เพราะเธอเนี่ยมีลูกที่ยังอยากจะดูแลเธอเฝ้าดูพวกเขาเติบโตหลายปีเธอจึงเข้าใจหัวอกของการเป็นแม่ จากนั้นกูดดี้สเตซี่และทีมพ่อของโจอี้ก็ได้บุกไปปราบซิสลัสระหว่างที่เธอกำลังจัดการกับเหยื่อรายใหม่พวกเขาร่วมมือกับโจอี้และตัดหัวซิสลัสสำเร็จเอาหัวของซิสลัสไปใส่ไว้ในโลงพวกเขาเอาชนะเธอได้ทั้งสองก็ได้กลายเป็นมนุษย์อีกครั้งสเตซี่เนี่ยดูไม่เปลี่ยนไปมากแต่กูดดี้เนี่ยเนื่องจากเธอใช้ชีวิตมาแสนนานทำให้เธอเนี่ยดูแก่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในที่สุดสเตซี่ก็ได้รู้ความจริงว่ากูดดี้โกหกเรื่องอายุพวกเธอพากันมาที่ใจกลางเมืองกูดดี้แก่ลงเรื่อยๆเธอมองไปที่สิ่งต่างๆรอบตัวสิ่งต่างๆที่เธอได้ผ่านมาทุกยุคทุกสมัยเธอเห็นภาพคนรักและลูกๆของพวกเธอความทรงจำเก่าๆทำให้เธอมีความสุขสเตซี่ยืนจับมือเพื่อนของเธอจนร่างกายของกูดดี้สลายไปสเตซี่ได้ตั้งชื่อลูกสาวซึ่งเป็นลูกครึ่งแวมไพร์ของเธอว่ากูดดี้ให้เป็นที่ระลึกว่าเธอเคยมีเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตและหนังก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับหนังเรื่องนี้และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.2 คะแนน Rotten Tomato 56% ถ้าเพื่อนชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ